ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับสมการสูตรนี้จะเป็นสมการสูตรบนล่างใหม่ คือมันจะเป็นลักษณะของ คู่ชุด 10 หน่วยบน 10 หน่วยล่าง บางครั้งก็มาเฉพาะบน บางครั้งก็มาทั้งบนทั้งล่าง แนวทางในการวิเคราะห์จะเป็นดังนี้อ่ะก่อนอื่นดูผลลัพธ์ก่อน แล้วก็พิจารณาว่าจะลักภาคฝั่งไหนมากกว่ากันนะ หลักร้อยสองครั้งบวกหลักหน่วยล่าง3บวก3ได้6 6บวก6เป็น 12 ใส่ 2 2บวก4ได้ 6 6บวก2ได้ 8 เดินหน้าไป 9 0 1 โดยรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 309 309 และ 87 อันนี้ก็จะมาแค่ 10 หน่วยบน ก็คือ 0 และ 9 ต่อไป3บวก3ได้ 6 ค่ะ 6 บวกหลักหน่วยล่างเลข 7 ได้ 13 13 ใส่ 3 ค่ะ3บวก4ได้ 7 7บวก2ได้ 9 เดินหน้าไป 0 1 2 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 352 352 และ 20 อันนี้จะมีมาที่แผนกล่างนะคะ ก็คือ 2 และ 0 ต่อไปหลักร้อยสองครั้งบวกหลักหน่วยล่าง3บวก3ได้ 6 6บวก0ก็ได้ 6 นั่นแหละ6บวก4ได้ 10 ใส่ 0 0บวก2ได้ 2 เดินหน้าไป 3 4 และ 5 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกอะไรคะ392 392 และ 06 อันนี้มาที่ 2 ตัวล่าง คือ 0 และ 6 งวดต่อไปนะ หลักร้อยนี่เหมือนกันหลายงวดเลย หลักร้อยสองครั้ง3บวก3ได้ 6 6บวก6เป็น 12 ใส่ 2 นะคะ2บวก4ได้ 6 นะ6บวก2ก็ได้ 8 เดินหน้าไป 9 0 และ 1 โดยรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาออก 246 246 และก็ 91 อันนี้ก็มาที่แผนกล่าง ความจริงแล้วสูตรนี้เขาได้ถอยไปอีกนะ แต่ว่าเรามาใช้ตั้งแต่งวดนี้รู้สึกว่าพักหลังจะมาที่แผนกล่างนะ แต่ว่าเราก็จะยึดถือตามชื่อของสูตร คือเป็นสมการ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างแล้วแต่กรณี หลักร้อยสองครั้งบวกหลักหน่วยล่าง2บวก2ได้ 4 4บวก1ได้ 5 5บวก4ได้ 9 9บวก2ได้ 11 ใส่ 1 เดินหน้าไป 2 และ 3 และ3บวก2ได้ 5 ดังนี้นะคะ เอ๊ะทำไมถึงได้ 5 ซ้ำ อันนี้น่าจะรวมผิด 5บวก4ได้ 9 9บวก2เป็น 11 ใส่ 1 เดินหน้าไป 2 3 และ3บวก2ได้ 5 เอาอันนี้บวก 1 นะคะ3บวก1ก็ได้ 4ดังนี้อันนี้คือผลลัพธ์ของการพิจารณาสูตรสมการบนล่างนะใหม่ ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอขอบพระคุณค่ะ